สวัสดีครับทุกท่าน มาพบกับช่อง ไลฟ์สไตล์ชัยทักอีกแล้วนะครับ วันนี้ช่องเรามีเรื่องราวดีๆ มาบอกบุญกันต่อครับ มีแต่นี่ทำอะไรก็ติดขัด เงินหามาไม่เคยมีเก็บ ใครที่ดวงตกดวงแย่ไม่ต้องไปดูดวงครับ ถามตัวเองเคยทำแบบนี้ไหม เรามาดูกันเลยนะครับว่า วิธีแรกคือทำอะไรนะครับ ทำแท้ง เคยทำแท้งพาไป หรือคนพาไป คนแนะนำไป บอกให้ทำ ให้ยืมเงิน ชีวิตขึ้นลงรุ่งร่วง ความรักเหมือนดีแต่ว่าพัง เราจะมามีวิธีแก้กันยังไง เดี๋ยวเรามาบอกบุญกันเลยนะครับ วิธีขอขมากรรมจากการทำแท้งชีวิตจะได้ดีขึ้น ด้วยเจตนาหรือไม่เจตนา หรือเคยมีส่วนร่วม เช่น ส่งเสริม สนับสนุน ให้เงินทอง หรือชักนำเพื่อนไปทำแท้ง อันเป็นเหตุให้ดวงวิญญาณของทารกต้องดับสูญ ร่วมพิธีขอขมากรรม อโหสิกรรม และบำเพ็ญส่วนกุศลอุทิศให้แก่เด็กเร่ร่อนทั่วราชอาณาจักร เจ้ากรรมนายเวร บรรพชนที่ล่วงลับไป จะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันกับพ่อแม่และครอบครัวครับ ขอให้ท่านเขียนชื่อจริง นามสกุลจริงของท่าน และให้ตั้งชื่อลูกของท่าน หนึ่ง ในกรณีที่เราไม่ทราบเพศ ให้เราตั้งชื่อให้เขาทั้งสองเพศหญิงและชาย สอง กรณีเราทราบเพศให้ตั้งตามเพศเลย สาม ท่านที่เคยทำแท้งแต่เคยมีส่วนร่วมรู้เห็นเป็นใจ ชี้แนะแนวทางให้คำปรึกษาให้เขียนว่า อุทิศให้เด็กที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรแห่งข้าพเจ้า ทางวัดจะนำมาเขียนลงในใบอธิษฐานขอขมากรรมต่อไปนี้ ข้าพเจ้าชื่อนามสกุล ขออุทิศบุญแด่ ให้สมมุติชื่อและเพศเด็กตามความรู้สึกของพ่อแม่นะครับ ทั้งนี้ขอร่วมโมทนาบุญเป็นสังฆทานหรือปัจจัยกี่บาทก็ได้ แล้วให้ท่องว่าข้าพเจ้าและบิดามารดา ครูบูชาและผู้มีพระคุณ เจ้ากรรมนายเวร สรรพสัตว์ทั้งหลายแห่งข้าพเจ้า ขอขมากรรม ขออโหสิกรรมแก่ดวงวิญญาณ ลูกชายลูกหญิงของข้าพเจ้า ที่เกิดขึ้นในอดีตชาติและปัจจุบันชาติ ขออธิษฐานส่งดวงวิญญาณของลูกชายลูกหญิงที่ได้จากไปสู่ปรโลก โดยพ่อแม่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดี หรือไม่พร้อมที่จะให้เจ้าเกิด หรือทำให้เกิดแห่งการแท้ง เหตุบางประการที่ลูกรักจะมาจุติสู่ครรภ์แม่ แต่ต้องจากไปทั้งโดยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ดี แต่บัดนี้แม่ได้สำนึก นึกรู้ขอให้ดวงวิญญาณของลูกชาย ลูกหญิง อย่าได้ผูกอาฆาตพยาบาท เพราะทำให้เกิดปัญหาวุ่นวาย เกิดโรคภัยไข้เจ็บ เพราะความอาฆาตพยาบาทนั้น พระพุทธองค์ไม่ทรงสรรเสริญ ผู้ใดที่มีความอาฆาตพยาบาทจะไม่มีชาติ ไม่มีภพ ไม่มีภูมิเกิดไม่ได้ จะต้องวนเวียนทนทุกข์ทรมาน มิได้เกิดผลดีเลยจากการจองเวรจองกรรม เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร ขอให้ลูกชายลูกหญิงแห่งข้าพเจ้า แห่งญาติข้าพเจ้าทั้งหลาย จงสำนึก นึกรู้ในดวงจิตดวงญาณ หากไม่เต็มใจฟัง ก็ขอให้คำประกาศนี้จงเข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึกโดยอัตโนมัติ บัดนี้พ่อแม่และญาติทั้งหลายได้รับรู้และสำนึกในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว ขอให้ลูกชายลูกหญิงจงรับรู้และไปจุติในภพในภูมิที่ดี ให้เจ้าจงอโหสิกรรมในสิ่งที่เกิดขึ้น อย่าได้อาฆาตฝังจิตฝังใจ ให้หมดเวรหมดกรรม กับพ่อแม่ที่ยังมีชีวิตอยู่ และญาติทั้งหลายของพ่อแม่ ตลอดถึงผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในสิ่งที่เกิดขึ้น เจ้าจงอย่าก่อกรรม ขอให้ละให้เลิกเสีย ข้าพเจ้าผู้เป็นพ่อแม่ตลอดถึงบรรดาญาติทั้งหลายผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ขอให้พวกเธอจงได้รับบุญในการที่พ่อแม่และญาติทั้งหลายได้กระทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ขอให้พวกเธอจงไปสู่สัมปรายภพสู่คติ ไปจุติเป็นมนุษย์ มีอวัยวะครบถ้วน สามสิบสอง มีความสุขความเจริญ มีปัญญาเป็นเลิศประเสริฐกว่าคนทั้งหลาย ดังนั้นที่พ่อแม่และญาติทั้งหลายได้บำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานในครั้งนี้ เมื่อได้นำชื่อของลูกชาย ลูกหญิงที่จารึกไว้ นำไปเผา ขอให้สิ่งนี้เกิดความดับ แล้วจุติเกิดการอุบัติให้ดวงวิญญาณเจ้าเป็นดวงวิญญาณที่ประเสริฐ ไปเกิดด้วยแรงบุญณบัดนี้ด้วยเทอญ เมื่อเราได้นำชื่อของลูกชายลูกหญิงที่จารึกไว้นะครับ แล้วก็นำไปเผา ขอให้สิ่งนี้เกิดความดับ แล้วจุติเกิดการอุบัติให้ดวงวิญญาณเจ้าเป็นดวงวิญญาณที่ประเสริฐ ไปเกิดด้วยแรงบุญณบัดนี้ด้วยเถิดนะครับ นี่คือวิธีการที่เรานะครับแก้กรรมคนที่เคยทำแท้งนั่นเองนะครับ ข้อมูลต่างๆ เดี๋ยวจะโพสต์ไว้ข้างหน้าข้างล่างของคลิปนะครับ ท่านก็สามารถเอาตรงนี้ไปพูดหรือไปท่องในระหว่างที่ทำพิธีได้เลยนะครับ จากช่องไลฟ์สไตล์ชัยทัศน์สวัสดีครับ